วันนี้จะรีวิวร้าน Sushi ร้านใหม่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าข้างในมี Sushi หน้าตาน่าทาน มีหน้าตาอะไรบ้าง เขาเพิ่งเปิดใหม่เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเนาะชื่อร้านนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆ จะได้รู้ว่ามี Sushi หน้าตาเป็นยังไงบ้าง มีกระดาษ เป็นกล่องกระดาษอย่างนี้ให้นะคะ อันนี้นะคะ รักษาโลกร้อนนะคะ มีอะไรบ้าง ใช่ มีตามนี้เลย ตัวนี้เป็นแบบนี้ ก็เป็นอย่างนี้
อืม
Oh no. Oh, sorry.
อืม Yeah.
อ๋อ
Teriyaki steak เอาไหม
โม่หนูจะเอาตัวนู้น
โอเค
นะ
อือหือ ไข่ปลาไข่
ไม่เนี่ยคืออะไร
ไข่
ไข่เหรอ
ไข่เออไข่กุ้ง ไม่น่ากิน
ไม่ใช่แซลมอน
อืมใช่ไม่น่ากิน
เหรอ
อืม เดี๋ยว ตัวเองจะเอาตัวนี้เหรอ
No no no
เอาตัวนู้น
ฮะ
ตัวนี้ไหม ตัวนี้น่ากินแซลมอน
อ่ะ
เนาะ
หยิบดีๆนะจ๊ะ
อืม
ลองมันหล่นนะ
สองตัวแล้วของตัวเอง
มือสั่นมาก
แล้วก็เอาตัวนี้ดีกว่า คนละสองคำก็พอละมั้ง
ได้อีกตัวหนึ่งดิ
เออนี่แหละ
Yes, please.
โอเค
ราคาก็ ประมาณนี้เลยนะคะ
อืม
ทางโน้น
เดี๋ยวรอ
ได้อะไรบ้างคะ
ได้สี่อย่าง
ได้สี่ตัวคนละสองตัวเหรอ
ได้สี่ตัว อือฮึคนละสองตัวอิ่ม
อิ่มไหม
อ่ะน้ำหรือเปล่าน้ำแล้วบ้านเราก็ มี
No no ไม่เอาค่ะ รอจ่ายเงินเนาะ
อืม
ก็เขามีขายเป็นแบบเป็นโบด้วยนะคะ ไลท์โบนะ
ดู
บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็น ให้ยืนทานได้ แต่ไม่ให้นั่งนะ
เหรียญ
อันนี้เท่าไหร่ประมาณ11 ดอลลาร์
11 ดอล
แพงไหมคะ
250
250
อืม
อ่ะจ่ายเงินเลย
Yes. Yes. Oh no.
ได้มาแล้วใช่ไหมคะพี่แมว
ได้แล้ว
ได้มาแล้วนะคะเรียบร้อยหมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
อือฮึ หมดไป 11 ดอลลาร์
11 ดอลลาร์11 ดอลประมาณ250 บาทเนาะ
ได้
เราได้4ตัว เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ
อือฮึ
ไปเลยเราได้ Sushi มานะคะวันนี้ เป็น ร้านเปิดใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม
อันนี้มีตลาดนัดนะ
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะคนเยอะเห็นไหมคนข้างนอกเต็มเลย แล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะคะมืดครึ้มฝนก็ตก แต่ก็ยังมีผู้คนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะ นี่ตลาดนัดที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะ ตลาดนัดน้อยๆของเมืองนี้นะคะก็มีแต่ของขายที่ระลึกของที่ระลึกขาย ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนประเทศไทยนะคะ คนก็จะมี มาท่องเที่ยวกันทั้งๆที่ฝนตกก็เข้ามา คนจะเยอะเพราะคนจะเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้ววันเสาร์นี่ก็ค่อนข้างจะเข้ามาแน่น เข้ามาเยอะกว่าวันศุกร์ นี่นะคะเรา ไปซื้อ Sushi มาจากร้าน Sushi ที่เปิดใหม่ในเมือง HanmerSprings นะคะ เรามาลองดูกันนะคะว่า หน้าตาใกล้มาดูหน้าตาใกล้ๆกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่แมวช่วยเปิดหน่อยค่ะ โอเคนี่หน้าตา สวยงามนะคะน่าทานมากๆเลย หน้าตาสวยงามน่าทานนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรคะพี่แมว ไส้อะไรคะ
แซลมอนไส้แซลมอน
แซลมอนกับ
กับสาหร่ายสด
สาหร่ายอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะห่อด้วย
ห่อด้วยโตฟู
โทฟูนะคะ คือเต้าหู้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอะไรคะ
นี่ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งกับ
ไข่กุ้งไส้ปูอัด
ไส้ปูอัด แล้วก็
แซลมอนอะโวคาโด
แซลมอนกับอะโวคาโด
อืม
ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปปลาแซลมอน
ตัวนี้จะเป็นแซลมอน
ตัวนี้จะเป็นแซลมอนแล้วก็มีครีมนะคะ แล้วก็จะมีอะโวคาโด
อืม
ส่วนตัวนี้
อืม
ที่ on top เนี่ย ที่โรยหน้ามันเนี่ย มันชื่ออะไร นึกไม่ออกนะ เอาตัวต่อไปก็จะเป็นสาหร่ายห่อนะคะ กับ
สาหร่ายห่อ
อะไรคะอะโวคาโด
เขาเอาลงไปทอดก่อนนะ แล้วเอาลงไปทอดในน้ำมัน แล้วไส้มันจะเป็นอะโวคาโดกับปูอัด
เอาลงไปทอดกับน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็จะมีไส้มันจะเป็นอะโวคาโดกับปูอัด
ใช่ กรอบ แล้ว on top ด้วยครีม
แล้ว ก็ห่อด้วยสาหร่ายแล้วก็ครีมนะคะ
อืม
นี่นะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาเฮนเมอร์ก็ลองมาชิมกันได้นะคะ หน้าตาสวยงามและต้องอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้เอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เอด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย